เมื่อวาน สิบเจ็ด ตุลาลืมทักทายพี่เพื่อนน้องในแวดวงตำรวจ
เป็นเขาเรียกว่าวงการตำรวจกับคุณนายนี่ถือว่าซีปึกกันนะหลายคนเขาบอกแบบนั้นค่ะ
และครับ และครับ
เขาบอกรายการเรากับรายการกับวงการตำรวจเนี่ยดูจะเป็นคู่ซีแต่เป็นคู่ซีแบบไหนไม่รู้นะ
รักกันมากเลยใช่ไหมครับ
ตบจูบตบจูบกันทุกวัน
รักกันมากใช่ไหมครับ
<laughs> รักหรือเกลียดคะ
หมาแก่แก่ตำรวจเจาะลึกทั่วไทย
รัก
Inside Thailand กับตำรวจ เมื่อวาน
ค่ะ สิบเจ็ดตุลา
เป็นวันตำรวจแห่งชาติ
สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวตำรวจ
ลืมทักทายพี่เพื่อนน้องในแวดวงตำรวจ
พลาดไปได้ไงเนี่ยเนาะ
ดังนั้นดังนั้นเช้าวันนี้
เก็บตกมาให้
เราจะมีคลิปฉลองวันตำรวจ
ค่ะ
น่ารักน่ารักมาเปิดให้ได้รับชมกัน
นานๆจะมีเรื่องน่ารักน่ารักของตำรวจมาบ้างนะไม่ใช่มีแต่เรื่องร้ายๆค่ะ
ไปดูกันสักนิดสิครับว่าพันตำรวจเอกวีรชาติสุบงกฎผู้กำกับสภ.ส่องดาวจังหวัดสกลนคร ฉลองวันตำรวจแห่งชาติอย่างไร
ต้องไปดูค่ะเชิญค่ะ
ปีดปีดปีดมามานี่มานี่มานี่ไปใส่หมวกมาคุยกันก่อนไปใส่หมวกมาคุยกันก่อน ไปหวานไม่อะไรไม่ใกล้เบาหวานไม่เอาไปใส่หมวกกันน็อก ไปรับใบสั่งไปรับใบสั่งไปรับใบสั่ง เอาไปรับใบสั่งไปสั่งไปสั่งเอาใบสั่ง ผมเรื่องก็ เอาไปเอาใบสั่งเอามารับใบสั่งทุกคนไม่ได้เอาใบสั่งข้อหาไม่ใส่หมวกกันน็อกเอาไอติมไปถ้วยหนึ่ง เออ กินต้องกินต้องกินเอาไม่กินไม่กินอันนี้กินแทนเอาให้สองกินสองข้อหาไม่พกใบสั่งไม่ใส่หมวกกันน็อกกินไอติมไป ไม่เอาหรอกไม่เอาจริงๆบอก ให้น้องมาน้องมาเอาน้องมาโอเคเออ วันนี้วันตำรวจ ผู้กำกับจราจรก็เลยทำโทษประชาชนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก ด้วยการให้กินไอติมมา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  มาไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่หมวกกันน็อกจอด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  จอดครับจอดครับจอดครับจอดจอดจอด ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่หมวกกันน็อกมันไปรับใบสั่งก่อนรับใบสั่ง มารับใบสั่งก่อนมารับใบสั่งก่อน โอ้ไปโรงพยาบาลเอาไปโรงพยาบาลไปไปเอา มีที่เดียวนะครับ คือผู้ที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก
คุณดนัยสังเกตไหมชาวบ้านเขาไม่ตกใจนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เป็นขวัญใจชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
ผู้กำกับสองดาวเป็นขวัญใจของชาวบ้านอยู่แล้ว
นี่ ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเรียกมารับใบสั่งเนี่ยชาวบ้านก็ยิ้มนะคะไม่ได้ตกใจ
เพราะรู้มุก รู้มุก
ใช่
ไม่ได้ปรับจริงๆหรอก
ไม่ได้ปรับจริงๆหรอกบ้านเรามีไหมเนี่ยใบสั่งแล้วแจกไอติมคนละถ้วยอ่ะ
แจกใบสั่งด้วยการแจกไอติมคนละหนึ่งถ้วย
เออสองถ้วยก็แถมให้
ไม่ใส่หมวกกันน็อกเจอเด็กสองถ้วยไปเลย
เออ เออถ้าโดนสองข้อหานะเอาไปเลยสองถ้วยแหมน่ารักนะมุมตำรวจแบบนี้ก็มีด้วยนะนานๆจะเห็นสักที
กรุงเทพไม่มีนะ
กรุงเทพก็คือ
กรุงเทพขั้นต่ำห้าร้อย
อ้าวเหรอไม่ใช่สองร้อยเหรอ
ไม่มี
เอาไม่มีแล้วเหรอสองร้อยร้อยหนึ่งอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
อ้าวเหรอ
ไม่ม
โอ้ยถ้าจ่ายสองร้อยนี่อายเขาเลยนะ
ี แค่จอดสิบห้านาทีลงไปซื้อของที่
ประชาอะไรนะ
ร้านท็อป
<laughs> ประชาชื่น
สนอประชาชื่น
โดนไปเท่าไหร่คะวันนั้น
รู้ได้อย่างไรไม่ทราบสิบห้านาทีเร็วมากเลยจอดในที่ห้างจอด
เขาจ้องอยู่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ก็ทำผิดกฎจราจรก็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 พลเมืองดีอย่ามีปากมีเสียงอย่าหืออย่าอือจบ
ก็ต้องจ่าย ใช่
ไม่มีละครับแจกไอติม มีเฉพาะที่ส่องดาว
ที่เดียว
ทีเดียว
ทั้งประเทศไทยมีที่เดียวโดนใบสั่งแจกไอติมอืม
<laughs>
อ่ะเป็นมุมน่ารักน่ารักของตำรวจเอามาสะท้อน
ต่อไปนี้ต่อไปนี้